เอาเลยครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิบแบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาลง rank นะครับกับการรีวิว skin ใหม่ชื่อว่า Call Meltdown Lumburr นั่นเองนะครับผมเป็น skin จาก Valor Pass นะครับเอาดิซึ่ง Lumburr ก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างฮิตใน rank นะครับผม นี่ skin แบบเหมือนเป็นสนิมเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเซตนี้นะครับเป็นของล้างรองเท้าแล้วก็เป็น Shield of Law นะครับแล้วก็สร้อยเด้งเลือดแล้วก็ทอยนะครับผม แล้วก็พลังแฝงเป็น Explosive Shield นะครับนี่ ลด Challenger ด้วยนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเป็นรองเท้าลด cooldown ด้วย <laughs> ผมบอกเลยวันนี้ผมจะเล่นสายเกรียนลัมเบอร์สายลด cooldown 40% เอาดี ulti เราจะแบบทุบได้ประมาณทุกๆประมาณ10วินิดๆก็ทุบได้แล้วนะครับผมคือทุบทิ้งขว้างไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะว่า มันจะเร็วสักแค่ไหนนะครับผมเพราะว่าของ roam มีลด cooldown แล้วก็รองเท้าลด cooldown ถ้าสมมติว่ารองเท้าเราได้ของ roam มันก็รองเท้าเนี่ย cooldown ก็จะเป็น30นะครับแล้วก็สร้อยเด้งเลือดมีอีก10นะครับผม มังกรจะเกิดอีก9วิผมอยากเลเวล4จังเลย ลัมเบอร์ถ้ายังไม่4นี้ก็ยังเล่นอะไรอุ้ยโอ้โห ยังไง ทุบไปหนึ่งทีเอาดิ โตโร่มันเข้าว่ะเฮ้ยอะไรจะขนาดนั้นผมยืนไม่ไหวครับผม เอาฮายาหิว เดี๋ยวท่าหนึ่งเพิ่งมา เอาโถไม่ทันแล้ว โอ้อิลูเมีย ชุลมุนจังหวะนี้ชุลมุน ตายไปหนึ่งเอาเอเลนดอร์ ฟิกทุบชัวร์ๆครับผมเอาดิ ผมตายไม่เป็นไรแต่ป่ามันตายนี่คุ้มนะครับผม มารองเท้าลด cooldown มาแล้ว เดี๋ยวเรารอของล้างนะครับผม ถ้าได้ของล้างนี่ก็คือมี cooldown 30% จะเดินไปไหนครับผมอีลูเมียตอนนี้ ulti ประมาณ20กว่าวินะครับนานอยู่ โอ้โหนึกว่าจะโดนหอก ใจเย็นเอ้ย โดนจับทุบไม่ให้หนี <laughs> โอ้โห ถอยมาก่อนสลิม ใจเย็นสลิมใจเย็นเราจะมี ulti อีก6วินะครับผม เนี่ยเราติ๊กบอกเพื่อนเรียบร้อยแล้ว บวกบวกบวกเรามีของล้างแล้ว ล้างไปก่อนหนึ่งที ทุบไปครับผมเอาดีอิลูเมียลอยไปครับผม <laughs> นี่ทุบกลับผมยังไง โอ้ผมรอด นึกว่าตาย อ้าวโตโร่หิวโตโร่ สวยครับผม เดี๋ยวเราต้องรอ ulti ขั้น2นะครับ ทุบไปหนึ่งทีครับผมเอาเด จะทุบกลับโอ้โหมันแข็งว่ะไม่ได้แล้วเพื่อน ไม่ได้โอ้โหผมไม่มีสไลด์แล้วโอ้ผมตายว่ะ ผมตายแน่นอน ผมตายแน่นอน โอเคตอนนี้ ulti ก็ เดี๋ยวเรามาดู cooldown ตอน ulti level 2นะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราทุบไปตอนเลเวล1นะครับผม ป้อมแตกเลย ด้านบนป้อมแตกแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นนี่ดีกว่า step ทุบกลับหลัง พร้อม flicker มันมีสูตรการเล่นลัมเบอร์อยู่นะครับที่บอกว่าทุบแบบไม่ให้เขาเดาทางได้นะครับผม ก็จะเป็นแบบว่าทุบไปทางอื่นก่อนแล้วค่อย flicker ไปหาเขาอะไรประมาณนี้นะครับ สไลด์ทุบ ฮายาเตะนี่เดี๋ยวมันต้องโดนผมทุบสักทีหนึ่ง อ้าวสวยครับผมตายฮายาเตะ กดล้างให้แล้วเพื่อน เฮ้ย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 เอา ผมสไลด์จะไปทุบไอ้โตโร่โอ้ย ม้ามาวงแตกเพื่อน อีก3วิมี ulti เดี๋ยวเรารอทุบม้าช่วย carry นี่ครับ ทุบม้าให้ออกไปประมาณนี้นะครับผม สไลด์ทุบ1ทีครับผม อันนี้ก็จะเป็นจังหวะการทุบอีกแบบหนึ่งที่แบบไม่ใช่ flicker นะครับเป็นแบบว่าสไลด์ก่อนแล้วค่อยทุบก็คือแบบ ลดระยะนะครับผม ตอนนี้เรา assist ไป6นะครับ ผมเล่นกับสลิมดีกว่า ulti อีก6วิครับผมโคตรเร็วครับตอนนี้ยัง ulti ยังไม่ขั้นสุดด้วยนะครับผม เอาดิ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเฮ้ยสลิมโดน ทุบขวางทางไว้ก่อนเอาดี หนีก่อนครับ ulti ประมาณ22วินะครับตอนนี้ cooldown ยังไม่ได้40เดี๋ยวเราต้องรอให้ cooldown 40ก่อนนะครับ นี่ทุบไปสลิมหนีออกมาเร็ว อย่าไปเล่นมากเพื่อนเดี๋ยวตาย ยังไง เดี๋ยวเราทุบกับหลังเดี๋ยวเราทุบกับหลังครับผมทุบกับหลังนี่อย่างนี้ครับผมเอาดีอีลูเมียต้องตายแล้วโอ้โหมันมีล้างว่ะใช่ป่ะ โอ้ย ตัวโลกมันสู้ไปเพื่อน นั่นแหละ โอเคตอนนี้ได้ Magic Ring cooldown 40% นะครับผมเดี๋ยวเรามาดู ulti หลังจากนี้นะครับว่ากี่วินะครับ แล้วก็ผมเอาพลังแฝงลด cooldown ของ flicker มาด้วยนะครับผม 15% ก็เลยแบบเล่น combo เปิดอย่างนี้ได้บ่อยๆนะครับ เพื่อเราตี Abyssal Dragon ผมอยากได้สร้อยเขียวจังเลยผมจะได้ไม่ต้องกลับบ้านนะครับ สลิมกลับบ้านผมก็กลับดีกว่า อีกนิดนึงผมจะได้สร้อยเขียวแล้วนะครับผม ถ้าได้สร้อยเขียวเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลับบ้านก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ต้องกลับก่อน ลัมเบอร์ลด cooldown 40% ครับเพื่อนๆ
This is an active rock slide area.
ทุบรัวๆเกมนี้ เดี๋ยวตรงกลางยังไงโตโร่ เอายังไง อยู่กันอย่างนี้ทุบไปดิครับผมทุบ3สยองขวัญเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเรารอจังหวะล้างสวยๆครับผมเอาดิอิลูเมีย ulti ไม่มีซีซี เราทุบอย่ามาล้วง carry เรา ulti อีก8วินี่โคตรเร็วเลยตอนนี้ ulti level 3พอดีเลยนะครับผม ตีมันสลิมตีมัน ทุบรัวๆครับผม ulti ประมาณ18วินะครับผมแต่เอฟเฟกต์ ulti กว่าจะหมดก็ ulti เราเหลือประมาณ12วินะครับ ทุบไปดิอย่ามาตี carry เรา เฮ้ย carry เราเอา โอเคครับ ulti มาแล้วนะครับผม ก็คือเอาจริงๆเนี่ย ulti เนี่ยมันก็อยู่ประมาณ12วินะเพราะว่าเวลาเราทุบไปมันก็จะมีแบบพื้นลาวาหนืดๆอยู่ประมาณแบบ 3-4 วินี่ครับผมเพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าทุบบ่อยมากนะครับ ทุบได้แบบว่าทุบได้เรื่อยๆเลย เรารอสลิมมันดันบน เดี๋ยวผมเล่น combo ทุบกับหลังอีกรอบว่ะ <laughs> เกมหนึ่งทำได้ประมาณ 2-3 ทีนี่ครับผม cooldown flicker อย่างนั้นนี่เดี๋ยวดีไม่ให้ตี creep ครับน้องๆ <laughs> โอเค ulti อีก10วินะครับ มาชิลออฟลอสมาแล้วนะครับผม ยังไงครับผมโตโร่เล่นเราทุบม้าไม่ให้มันล้วงเราครับผม เอาเด ulti อีก12วิก็มาดีครับ มีไหมไม่มี
Yes, I am the big green giant.
เพื่อนเราปล่อย dark ด้านบนนะครับ มายังไง เดี๋ยวผมจะเล่นท่ายากนะถ้ามีจังหวะนะครับ ทุบไปก่อนโอ้ทุบใครก็ไม่รู้เฮ้ยทุบโดนอยู่ ไอเลนดอร์ติดหนืดไอม้านี่ยังไงอย่ามาล้วง carry เรากดล้างสวยๆครับผม อย่ามาล้วง อย่ามาล้วง เล่นป้อมกลางได้นะครับผมว่าอย่างนี้นี่เล่น3ทางได้เลยนะครับผม
Rolling rock.
เอเลนดอร์ฮายาเตะ เล่นป้อมบนได้นะเพื่อน ทุบไปหนึ่งทีเอาเดฮายาโดนยกสูงสูงไปหนึ่งที ใจเย็นครับใจเย็น ฮายาเตะ flicker แล้วนะครับผม อีก7วิผมจะมีทุบต่อนะครับ เดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวรอเล่น ทุบกับหลังนะครับ <laughs> ยังไม่ทุบกับหลังเลยเกมนี้ทุบทีเดียวเอง ทุบกับหลังไปหนึ่งทีครับผม โอ้อย่างเท่ครับผมเอาดิป้อมตีป้อมเพื่อน3ทาง จบบ้านไหมเพื่อนอย่างนี้ผมว่าจบแล้วเนี่ยอย่ามาล้วงทุบไม่โดน อย่ามาล้วงฝั่งเรา จบไม่ได้ว่ะมันเกิดหมด
I'll grind you
ฝั่งเราเลือดน้อยนะครับ แต่เกมนี้เนี่ยผมก็ไม่ต้องกลับบ้านแล้วก็ได้นะครับเพราะว่าผมมีสร้อยเด้งเลือดนะครับผมแป๊บเดียวเดี๋ยวเลือดผมก็เต็มนะครับ ทุบไปหนึ่งที <laughs> คืออันติทุบเร็วมากนะครับผมคือมันเร็วมากๆอ่ะเพื่อนๆมันเร็วแบบสุดๆไปเลยนะครับผมชอบนะเล่นสายแบบทุบทิ้งขว้างได้อย่างนี้นะครับ คือทุบบ่อยมากนะครับผม ไปลองเล่นกันได้นะแต่แบบข้อเสียก็คือ ไม่มีการซีซีนั่นเองนะครับแต่ถ้าสมมติว่าป่าฝั่งเขาเป็น สายเวทอ่ะผมก็แนะนำว่าให้ออกซีซีดีกว่านะครับผม โตโร่ตาย ยังไง ฮายาเตะครับผมโดนหอกด้วยแตกไปหนึ่ง <laughs> กดล้างให้เอาดิ แตกกันหมดผมว่าแตกหมดแล้วเนี่ยแตกหมดเลยครับผมเรียบร้อย จบเกมครับผมก็อันนี้ถือว่ามารีวิวสกินใหม่นะครับของ Lumburr นะครับผมแล้วก็เล่นเป็นสายลด cooldown ulti 40% นะครับ ก็ถือว่าทุบบ่อยมากนะครับผมแล้วก็เล่นสนุกนะ Lumburr นะครับ เล่น flicker combo กับ flicker อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการเปิด fight ที่แบบว่าฝั่งตรงข้ามจะแบบเดาทางไม่ค่อยถูกนะครับผมว่าแบบเราจะทุบยังไงตอนไหนยังไงยังไงก็ไปลองดูกันได้นะสำหรับ Lumburr นะครับผม เราได้เหรียญเงินนะ17 assist นะครับ เล่นสายนี้ก็โอเคอยู่นะครับผมเล่นสนุกดีสายนี้นะครับยังไงก็ไปลองดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ